คิดมีคำว่าละ ตอนนี้คุณช่วยทำอะไรคะหยิบใบงานเพื่อนที่เราจะฝึกอ่านให้มันได้ตอนนี้ก่อนนะคะนี่เอาเกยวใบก่อนหอเห็นไหมครับอ่ะเห็นใบงานเดี๋ยวคุณช่วยนักเรียนทำในจอด้วยนะคะช่วยกันเติมํำในจออ้าวเรื่องอะไรคะโรมา you yeah. ตรงช่วยค่ะอื